สี่ ดีที่ทำให้ชีวิตมีแต่ขาขึ้นค่ะ วันนี้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ครูมีเคล็ดลับดีๆมาบอกพวกเราในฐานะที่ครูเองติดลบ สิบ ล้านเหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาทในอดีตนะคะ สามารถปิดหนี้ สิบ ล้านได้ในเวลาแค่ สาม เดือนค่ะ เจ็ด เดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านโดยไม่ได้ยิง ad โฆษณาไม่ได้จ้างดาราในไอดอลเลย ครูใช้ สี่ ดี นี้ค่ะในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันดับแรกคืออารมณ์ดีค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอารมณ์ดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราอัตโนมัติค่ะ สิ่งที่สองค่ะความคิดดีค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดดี เรามักจะมีไอเดีย ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ด้านดี และมันจะทำให้เรามีพลังค่ะ คำต่อมาค่ะ ดีที่สามคือปากดีค่ะ ปากเราสามารถสร้างมูลค่าทางการเงินก็ได้ หรือทำให้เราติดคุกก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยพูดอะไรก็พูดให้มันสร้างสรรค์และพูดให้มันมีพลังนะคะ ดีต่อมาคือใจดีค่ะ ดีที่ใจและใจก็ดีด้วยทำอะไรก็ตามคิดบวกใจบวกไว้ก่อนเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาดวงขึ้นง่ายมากฝึกฝนนะคะ สี่ ดีที่ต้องพกติดตัวเลย โอเคไหม